วันนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการนำเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการร่วมติดตามและเยี่ยมชมผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตำบลบางแก้วอำเภอบ้านแหลม ในการนี้องคมนตรีและคณะร่วมประชุมและรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานและการพัฒนาด้านต่างๆจากผู้แทนกรมประมงรวมถึงผู้แทนกรมชลประทานได้นำเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบายน้ำภายในฟาร์ม และจากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมการทำแนวกันคลื่นจากไม้ไผ่และโกงกางเทียมซีออสณบริเวณสะพานท่าเทียบเรือภายในพื้นที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างพร้อมกับเยี่ยมชมการดำเนินงานของจุดสาธิตการเลี้ยงสัตว์ทะเลการสาธิตการเพาะเลี้ยงการตัดแต่งสาหร่ายพวงองุ่นการสาธิตกระบวนการและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตเกลือและน้ำทะเลผงผลิตภัณฑ์จากเกลือทะเลการจำลองระบบนิเวศภายในฟาร์มทะเลตัวอย่างระบบบำบัดน้ำโปรตีน skimmer การเพาะเลี้ยงอาร์ทิเมียการสาธิตถอดก้างปลานวลจันทร์ทะเลและเยี่ยมชมร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฟาร์มทะเลผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและสินค้าจากชุมชนที่นำมาจำหน่ายภายในร้านค้า สำหรับฟาร์มทะเลตัวอย่างแห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์จำนวน แปดสิบสอง ไร่ที่นางวาสนาเทพหัสดินณอยุธยาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายมาจัดตั้งเป็นโครงการพระราชดำริเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในรูปแบบฟาร์มทะเลตัวอย่างผสมผสานเพื่อช่วยเหลือชาวประมงที่ไม่สามารถออกหาปลาได้เนื่องจากราคาน้ำมันแพงในขณะนั้นพร้อมกับเป็นฟาร์มตัวอย่างที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบผสมผสานถูกสุขภาวะอนามัยคืนความสมดุลสู่ธรรมชาติทั้งการเพาะเลี้ยงตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำให้แก่ผู้ประกอบอาชีพประมงที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และนำไปปรับใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมท้องถิ่นของตนเอง ปัจจุบันมีการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นจนก่อเกิดฟาร์มเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นเชิงพาณิชย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย รวมทั้งเป็นแหล่งฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งการเลี้ยงหอยแมลงภู่แบบแพเชือกในทะเลการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งจากการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริส่งผลให้ประชาชนที่ได้รับการส่งเสริมมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงขึ้น นอกจากนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มทะเลตัวอย่างแห่งนี้กว่า เจ็ดพัน คน